ร่วมไว้อาลัย ราชินีลูกทุ่งคนแรกของเมืองไทยกับเพลงนี้
สวัสดีครับผม
ชโอพอชอใบชาน้องกินน้ำตาข้าวปลาก็กินไม่ได้ คอยนั้นเป็นมันเหมาะให้พี่ดุมเดินเลาะแล้วจะรัวเข้าไป จะได้หนีไปด้วยกันใช้วิวาคนทันไม่ต้องหวั่นเกรงใคร
เจ็บผ้าผ่อนคอยมองจะแง่ พอตะเลและแลจนแววเสียงไก่ มองรู้ว่าไม่เห็นพี่พระก็เริ่มจางสีพี่อยู่ไปอยู่หนใด ถูกยุงกัดจนตัวลายพลอยถูกยุงกัดจนตัวลายพลอย
น้องก็ยังนั่งคอยจนแทบขาดใจ โชว์พอคุณทูลหัวพ่ออย่านึกกลัวพ่ออย่ามัวแต่กรวนใคร ความรักมันหนักจิตพี่จะพี่จงคิดพาน้องหนีเร็วไว
พี่ก็รู้ว่าน้องจนนะพี่รู้จะทนรับน้องเป็นสะใภ้ จงหนีแม่แล้วไปกับน้อง พี่อยากนึกตรองของจะอดใช่ คนนี้ก็เตือนคำพี่ตามใจ ฟัง น้องหนีไกล
จะได้ไต่บันไดสวรรค์จะได้ไต่บันไดสวรรค์ไม่ต้องมัวนั่งฝันกันอีกต่อไป
ชะโอพอชอใบชานั่งกินน้ำตาก็ปาก็กินไม่ได้ เอ้ยนั่นเป็นมันเหมาะให้พี่คุณเดินเลาะแล้วเจาะรั้วเข้าไป จะได้หนีไปด้วยกันใจว่าคนนั้น ไม่ต้องวนเก่งไกล
เก็บผ้าผ่อนคอยมองชะแงเฝ้าแต่แลแลแลจนแววเสียงไก่ มองรั้วไม่เห็นพี่ฟ้าก็เริ่มจางสีพี่ไปอยู่หนใดถูกยุงกัดจนตัวลายพลอยถูกยุงกัดจนตัวลายพลอย
น้องก็ยังนั่งคอยจนแทบขาดใจ เจ้าพ่อคุณทุนหัวพ่ออย่านึกกลัวพ่อจะบอกว่าจะครวญใคร ความรักมันหนักจิตพี่จ๋าจงคิดถ้าน้องหนีเร็วไว
พี่ก็รู้ว่าน้องจนแม่พี่เหลือจะทนรับน้องเป็นสะใภ้จงหนีแม่แล้วไปกับน้องพี่อย่าตรองกลอกกลอกจะอดกินไข่คืนนี้ก็เดือนความพี่จำไทยพำปล้ำมารับน้องหนีไกล
จะได้ไต่บันไดสวรรค์ จะได้ไต่บันไดสวรรค์ไม่ต้องหัวนางฝันกันอีกต่อไป ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม